ได้สร้างเอาไว้
สวัสดีครับนาย
สวัสดีค่ะได้เวลาอัปเดตกันค่ะ
อ
อย่าแย่งเขาพูดสิ
ื ม อ๋อโอเคค่ะ จ้ะจ้ะ
ทักทายคุณผู้ชมกันก่อนนะคะมาอัปเดตข่าวบันเทิงกับ
อ่ะครับ
Nine Entertain Weekend ค่ะ วันนี้อยู่กับเราสองคนดิฉันใบเตยค่ะ
ครับผมบักไทยฮะวันนี้ไปเติมมาดูในธีมแบบว่า BNK48 New Gen มากเลยนะฮะ
น่ารักไหมคะ เพราะว่าเหล่า
โอ้โห
BNK48 เขาก็มาเดินพรมม่วงกับเราในงาน Nine Entertain Award 2019 ด้วยเหมือนกันนะคะเข้าเรื่องได้ดีไหม
<laughs> ค่ะ ครับผม ถูกต้องมากเลยฮะดีมากครับ
นี่ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกวงด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าปีนี้
ค่ะ
BNK ไม่ได้มาโชว์ แต่โชว์สุดพิเศษของเราเนี่ยก็เรียกว่าสร้างความประทับใจมาก
อืม
ๆ เลย เรียกเสียงกรี๊ดได้แบบว่า
ครับ
กระหึ่มฮอเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ก็เลยรวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ บอกเลยว่ามีทั้งศิลปินไทยแล้วก็อินเตอร์เลย
เติมพลังชีวิตให้เป็นแรงใจ ล้านถ้อยคำยังน้อยไป หากจะใช้แทนคุณความดี จากในทุกนาทีที่เธอได้สร้างเอาไว้ เหมือนดวงดาวคอยเฝ้ารอ ไม่เคยท้อจะท้อประกายส่งให้ฟ้าเรืองรองแพรวพรายในคืนไร้จันทร์
สำหรับโชว์เพลงด้วยหัวใจเพลงประจำงาน นายเอ็นเตอร์เทนอวอร์ดปีนี้ก็สร้างความฮือฮาอีกครั้ง เพราะได้วงร็อกรุ่นใหญ่อย่างวงร็อกเคสตรามาเรียบเรียงดนตรี ผ่านเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์ของนักร้องรุ่นเก่าวัย 60 ปี หลังร็อกเคสตราที่เปิดเผยว่าทุกคนในวงร่วมกันประชุมงาน และใส่ใจในทุกรายละเอียดของเพลง เพื่อให้ดนตรีและเนื้อร้องผสมผสานกันอย่างลงตัว ถ่ายทอดออกมาด้วยหัวใจที่เป็นหนึ่งเดียวกับลายเซ็นของร็อกเคสตราค่ะอีกหนึ่งโชว์ที่สร้างเซอร์ไพรส์ผู้ชมกว่า 2,000 คนในหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ยกให้โชว์ 5 เพลงที่เข้าชิงรางวัลเพลงแห่งปีปีนี้ ที่ cover ใหม่โดยศิลปินค่าย What the Duck อย่าง The Toys สิงโตนำโชค ชาติสุชาติ และวาเลนติน่าพลอยค่ะ
รู้ว่าเรานั้นยังมี DNA ที่เขานั้นฝากไว้ จะพูดจะยิ้มจะมองจะคลอนจะนอนจะเดินหรือเคลื่อนไหว ทั้งเลือดและเนื้อและจิตวิญญาณได้ส่งผ่านมาให้เรานั้นรับไป และเขายังอยู่ใกล้ๆข้างใน
ฉันฝันถึงเธอ หลับตาลงทุกที เจอเธอในนี้ไม่ว่าคราใด อยากจะนอนหลับตาอย่างนี้เรื่อยไป
Yeah. Good morning, teacher. How are you today? I'm fine, I'm okay. Better than I yesterday morning, teacher. How are you today? I'm fine, I'm okay. Better now that you're away.
แต่ก็ไม่สนเธอเป็นยังไง ในนาทีนี้ขอมีเพียงเธอ แต่แค่ตรงนี้ก็ยอมเต็มใจ ดีกว่าต้องเสียดายที่ไม่เธอ แต่ก็ต้องหาเวลาดีๆบอกกับคนที่เขายืนข้างฉันแต่อยากให้สองเราได้รักกันกับเขาและฉันนั้นคงสุดทางแล้วเพราะหัวใจ baby ในวันนี้ข้างในฉันมีแค่เธอ
นอกจากนั้นยังมีโชว์สุดเจ๋งจากดูโอต่างขั้วที่มาจับมือกันแบบเฉพาะกิจในโชว์เพลงฮิตสุดฮอตระหว่างหนุ่มโอ๊ตปราโมทและวันเดอร์เฟรมที่มา featuring กันในเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวค่ะ
พร้อมกันว่า
จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม จะ
ที่เธอยอมเล่นกับใครจะยกให้เธอไปทั้งใจจะมีเพียงเธอเท่านั้น จะเอาเธอแค่คนเดียวไม่ทำให้เสี้ยวเลี้ยวลบได้ไหม
แต่ที่เรียกเสียงกรี๊ดสะเทือนไปทั้งหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยหนีไม่พ้นบอยแบนด์เกาหลีระดับอินเตอร์ NCT 127 ที่มาเป็นศิลปินเซอร์ไพรส์บนเวที Nine Entertain Award ปีนี้ บอกเลยฮอตเวอร์เบอร์แรง โดย 9 หนุ่มนะคะก็หยิบเพลง Regular รวมถึงซิงเกิลใหม่ล่าสุด Superhuman ที่มากระชากใจเหล่า NCTzen เป็นที่แรกในเมืองไทยเลยทีเดียวค่ะ
Yeah. 원하면 너 get it all. 아직 없어 많은 것 도심 속의 주인공 City 앞에 앵글쳐 우린 원을 쫓지 않아 We don't want one one.
ว่าแล้วจะต้องทำหน้านี้อย่างแน่นอนเลยนะคะ
โอ้โฮรู้ดีจังเลยนะแหม
<laughs> เนี่ยเห็นไหมแต่ละโชว์นะคะ
ครับ
เรียกว่าพิเศษสุดๆเลย แต่เราก็ได้เห็นรอยยิ้มนะคะ
อืม
ของทั้งเหล่าศิลปินดารา แล้วก็เหล่าแฟนคลับ แฟนรายการที่มาร่วมชมกับเราด้วยนะคะ
ครับ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
ทั้งผู้ที่ได้รับรางวัลผู้ที่มาร่วมงาน
ครับ
ผู้ที่ขึ้นโชว์กับเรานะคะ และที่สำคัญเนี่ยปีหน้าฟ้าใหม่จะมีโชว์อะไรดีๆ
อืม
เด็ด ๆ อีกเนี่ยบอกเลยว่าเกริ่นกันข้ามปีเลยทีเดียว ต้องรอชมนะคะขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
<laughs> ครับผม ครับผมมาที่ข่าวบันเทิงร้อนๆแซ่บๆร้อนแรงร้อนแรงในวันนี้ของเรานะฮะสืบเนื่องจากคดีใหญ่นะครับที่อดีตนักร้องชาลาล่าปุ๊กกี้ปริศนาเนี่ยถูกจับคดียาเสพติดเนาะหลังจากนั้นครับก็จะมีแบบว่าข่าวลือนะว่าแบบมีดาราชื่อย่ออักษรนั่นนี่
ค่ะ ค่ะ อืม ก็โยงไปนั่นไปนี่
มีเอี่ยวในเรื่องนี้นะฮะซึ่ง ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ยังไม่ได้ตัดสินคดีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะแต่ว่าโอ้นี่เนาะคนเราในโลกโซเชียลในอะไรก็ตัดสินไปเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
ค่ะ
ทำเอาเพื่อนที่เคยร่วมงานกันอย่างต้าบอยสเกลตกใจไม่น้อย เมื่อทราบข่าวว่าปุ๊กกี้ปริศนาถูกจับในคดีค้าและเสพยาเสพติดจนหมดอิสรภาพ ซึ่งการที่ปุ๊กกี้ถูกจับมีผลต่อเรื่องงานคอนเสิร์ตที่พวกตนและนักร้องในยุค 90 กลับมารับงานด้วยกัน เพราะเจ้าภาพบางงานก็ cancel คิว งานนี้ต้ายังตัดพ้ออีกว่าเมื่อมีข่าวเกี่ยวข้องกับยาเสพติดทีไรตนก็ถูกโยงด้วยตลอดค่ะ
เรื่องตรวจสอบผมไม่กลัวนะแต่ผมสิ่งที่ผมคุยกับแฟนตลอดเวลาคือเวลาที่ดาราคนไหนไม่ว่าจะคนไหนอะที่มีข่าวอะ คือเราต้องโดนเกี่ยวไปด้วยตลอดเลยเริ่มมีปัญหากันบ้างแล้วตอนนี้ก็เริ่มจะเปลี่ยนปรับแผนนิดนึงอาจจะต้องหาคนอื่นเข้ามาแทนปุ๊กกี้ไปก่อนแต่มันมีบางงานที่เขาไม่โอเคก็ต้อง cancel ไปอย่าไปพูดว่ากระทบเยอะเลยเพราะว่ามันเป็นงานที่อยู่ข้างหน้า คือทุกคนมันมีเหตุผลหมดอะเราไม่รู้หรอกว่าเราจะไปทำพลาดวันไหนใช่ไหม ก็ไม่ได้โทษน้องเพราะว่ามันยังอยู่เป็นเหตุการณ์ที่อยู่ข้างหน้าครับ ก็อาจจะแก้ไขได้สงสารกับชีวิตน้องที่จะต้องเจอกับอะไรต่อไปมากกว่าที่จะมาเสียดายงานที่เราเสียไปมากกว่า
ส่วนดีเจร่างอวบเชาเชาก็โดนหางเลขจากข่าวนี้เช่นกัน หลังมีข้อมูลจากตำรวจว่าดีเจชายชอช้างมีการโอนเงินเข้าออกให้ปุ๊กกี้ ซึ่งเจ้าตัวย้ำว่าไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยานรก แต่จากการคาดการณ์ของชาวเน็ตก็ทำเอาตนได้รับผลกระทบทั้งถูกยกเลิกงานที่ต้องสูญเงินหลักแสน แถมยังกระทบกับความรู้สึกคนในครอบครัวด้วยละค่ะ
100%เต็มเพราะว่าไม่ได้รู้จักกับน้องเขาแล้วก็ไม่เคยทำธุรกรรมทางการเงินกับเขาด้วย 4 งานงานละ 7 ก็เกือบ 300,000 เขาบอกว่าพี่ชาวขอ cancel งานก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ข่าวมันยังไม่เคลียร์นะครับผมซึ่งมันเป็นงานแบบเดือนกรกฎาเดือนสิงหาใช่ครับผมตรงนี้มันก็เลยรู้สึกว่า เราก็เสียโอกาสตรงนี้ไปแล้วเงินมันก็หายไปก็เสียดายสำคัญที่สุดคือมันไปกระทบต่องานกับเรื่องกับที่บ้าน เพราะว่าแม่แล้วก็ครอบครัวเขาก็เป็นห่วง เพราะเขาไม่ได้อยู่กับเราเขาก็บอกเอ้ยมันอะไรยังไง คนก็ถามว่าลูกค้ายาเหรออะไรประมาณนี้แม่เขาก็ไม่รู้จะตอบเขาก็บอกว่าไม่ได้ค้าไม่ได้ค้าพี่ก็เลยแบบเป็นห่วงแม่กับคนที่บ้านมากกว่านะครับผมตรงนี้นะฮะแล้วก็แต่ถ้ามันไม่เป็นความจริงหรือว่าเราไม่ได้ทำเราก็รู้อยู่แล้วปุ๊กกี้กับพี่เชาจริงๆแล้วมันก็อยู่คนละค่ายอยู่แล้ว ด้วยการทำงานตั้งแต่แรกเนี่ยในยุค 90 ก็ไม่ค่อยได้เจอไม่ได้รู้จักกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ยืนยันตรงนี้ว่าไม่ได้รู้จักน้องเป็นการส่วนตัว แล้วก็ไม่เคยโอนเงินให้น้องแบบ 100% เต็ม
ถึงจะถูกเดาจนได้รับผลกระทบ แต่ดีเจเชาเชาก็ไม่คิดจะดำเนินคดีกับใคร แต่ออกปากวอนให้เสพข่าวอย่างมีสติ และใช้วิจารณญาณก่อนที่จะกล่าวหาใครค่ะ
อันนี้จริงนะเรื่องแบบว่าแบบเนี้ยเราก็อยากจะให้ฟังข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อน
ใช
เอาให้ชัวร์ก่อนนะฮะเพราะว่าการที่แบบว่าเราไปมโนไปสนุกปากมันมือพิมพ์ไปเนี่ยนะฮะมันมีผลกับตัวของเขาและไม่ใช่แค่นั้นนะมันมีผลกับครอบครัวชื่อเสียงงานของเขาอีกนะฮะมันมีผลกระทบไปทั้งหมดเลยนะครับผมนั้นก็อยากให้คิดเยอะๆก่อนนะฮะก่อนที่
่ อืม ค่ะ อืม
จะทำอะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะก็ใช้สื่อกันอย่างมีสติด้วยนะคะส่วนตอนนี้เราปรับอารมณ์เรื่องเครียดๆกันมาสักนิดหนึ่งค่ะจะพาไปอัปเดตเรื่องของคุณแม่กุลสตรอง
ครับ ครับ
เป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณแม่คนสวยแอฟทักษอรนั่นเองนะคะจะว่ายังไงเพราะว่าลูกสาวสุดที่รักอย่างคุณปี
ครับผม
เขาบอกว่าอนุญาตให้คุณแม่เนี่ยมีรักครั้งใหม่แล้ว
อย่าขาดกับทายาทเขาใหญ่มาจะเข้า 2 ปีแล้วสำหรับคุณแม่ยังสวยแอฟทักษอร งานนี้แม้ว่าลูกสาวน้องปีใหม่วัย 4 ขวบจะไฟเขียวให้หมามีมีความรักครั้งใหม่ได้ แต่คุณแม่กุลสตรองก็ขอเหยียบเบรกดับฝัน ยังไม่พร้อมเปิดใจให้หนุ่มๆคนไหนทั้งนั้นนะจ๊ะ
ไม่แน่ใจค่ะว่าถึงจะเปิดแล้วจะมีไหมคะเปิดแล้วจะมาหรือเปล่าถ้าวันหนึ่งจังหวะมันเหมาะเจาะแล้วจะมีคนที่แบบ พร้อมดูแลเราแล้วก็ดูแลลูกมันก็คงดีแต่ถ้ามันไม่มีก็ไม่เป็นไรเพราะว่าก็ชินกับการดูแลตัวเองอยู่แล้วแล้วก็คิดว่ามันก็ไม่น่าจะง่ายที่จะหาใครมาดูแลเราด้วยลูกด้วยแล้วต้องดูแลให้ดีได้ทั้งสองคนอย่างเงี้ยมันก็คงยากค่ะ
ส่วนเรื่องที่อาของหนูปี ซึ่งเป็นน้องสาวของสงกรานต์มาจากคอมเมนต์แซวน้องปีใหม่หลานสาวอยู่บ่อยๆ จนหลายคนอดไม่ได้ที่จะยกตำแหน่งสะใภ้ยืนหนึ่งของครอบครัวเตชะณรงค์ให้สาวแอฟไปครองค่ะ
ก็ยังมีสะใภ้คนเดียวอยู่หรือเปล่า <chuckles> ตอนนี้นะได้เจอค่ะก็เวลาที่ไปที่บ้านคุณสงกรานต์อย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่าไปแล้วมีใครอยู่ก็เจอคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ถ้าจะเจอบ่อยก็น่าจะเป็นภูผาอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกโชคดีค่ะแล้วก็รู้สึกดีใจที่ทุกวันนี้ก็ยังประคับประคองให้ทุกอย่างมันอยู่ในสถานการณ์ที่ดีอะค่ะในกับทุกๆคนน่ะค่ะ
ส่วนแฟนละครที่บ่นคิดถึงงานแสดงบนหน้าจอ เร็วๆนี้คุณแม่แอฟเตรียม comeback แน่นอน อดใจรอกันอีกนิดนะจ๊ะ
จะไม่มีได้ยังไง
อื
เชื่อว่าถ้าคุณแม่เปิดปุ๊บเนี่ยโอ้โห
ม ครับ
วิ่งกันมาแทบไม่ทันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าตอนนี้ยังสวยอยู่เลย
ใช่แล้ว <chuckles> สวยมาก
สวยมาก
ครับ
แหมทำหน้าแบบสวยมาก
อืม ทำไมอ่ะก็ชอบแม่เขา
อื
อะไรอย่างนั้นนะฮะ
ม
อ่ะย้อนกลับไปเมื่อไม่นานที่ผ่านมานี้นะครับจะมีโครงการหนึ่งที่ดีมากๆเลยก็คือโครงการวิ่ง9คนละ9นะฮะของพี่ตูนบอดี้สแลมและหนึ่งคนนั้นที่ได้ไปร่วมก็คือหนุ่มนายนภัส
ค่ะ ค่ะ โอ้ยหล่อแล้วยังจิตใจดีอีกอ่ะ
หล่อชอบใช่ไหมแหมนี่พอเป็นผู้ชายแล้วก็เอาใหญ่เลยนะคืออย่างนี้ก่อนที่หนุ่มนายจะได้ไปวิ่งเนี่ยเขาต้องนั่งเครื่องบินนานกว่า
<laughs> ค่ะ
20 ชั่วโมงเลยนะ
อื
เพื่อมาร่วมในโครงการนี้นะฮะเดี๋ยวไปถามกันว่าเป็นยังไงบ้างรวมถึงความประทับใจที่ได้กระทบไหล่กับดาราฮอลลีวูดด้วยแหละครับ
ม
ก็หล่อกระแทกตากระแทกใจซะขนาดเนี้ยนักแสดงหนุ่มนายนภัทรก็เลยถูกเลือกจากนิตยสารฉบับดัง ให้เป็นตัวแทนไปร่วมดูแฟชั่นโชว์ถึงมิลานประเทศอิตาลี แต่ที่ทำเอาเจ้าตัวเป็นปลื้มหนักมาก ก็เพราะโชคดีได้กระทบไหล่พูดคุยกับนักแสดงคนดังระดับฮอลลีวูดอย่างแดเนียลบรูและวิลพาวเตอร์ งานนี้หนุ่มนายเลยถือโอกาสทำตัวเป็นทูตเชิญชวนให้คนดังมาเที่ยวเมืองไทยซะเลยค่ะ
ผมประทับใจทุกท่านมากเลยครับเพราะเขารู้จักประเทศไทยดีครับ แล้วก็ บุคลิกเขาน่ารักมากเลยนัก friendly สุดๆเลย อย่างคุณมีนาเนี่ยที่ผมได้ดูภาพยนตร์เขาแล้วก็หลายคนชื่นชอบเนี่ยผมก็บอกว่า Thai fans แบบ are waiting for you เราแบบ welcoming you มากถ้า you จะมาไทยอย่างเงี้ยคือเราบอกเลยว่าเราประทับใจเขาส่วนวิลพอร์เตอร์นี่ก็เป็นนักแสดงฮอลลีวูดที่ทุกคนน่าจะเห็นตั้งแต่ตอนเขาเด็กๆครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ดูมาหมดเลย Maze Runner ดู โหหลายอย่างเลยครับผมแล้วก็มีความจริงมีหลายท่านมากเลยครับแต่ว่าเวลามันชุลมุนมากเลยครับผมได้มีโอกาสเจอแบบคนไหนผมรีบเข้าไปแบบ shake hand ขออย่างเงี้ยมากกว่า
พอจบจากดูแฟชั่นโชว์ปุ๊บ หนุ่มนายก็รีบซื้อตั๋วบินไกลกว่า 20 ชั่วโมง เพื่อมาร่วมวิ่งในโครงการ 9 คนละ 9 ที่จังหวัดขอนแก่นกับตูนบอดี้สแลมต่อทันที พอร็อกเกอร์ชื่อดังให้เกียรติยกหูโทรศัพท์มาชวนด้วยตัวเอง ถึงแม้จะนั่งเครื่องมานานมีเวลาพักผ่อนน้อย แต่ก็วิ่งเข้าเส้นชัยได้สำเร็จเป็นมินิมาราธอนครั้งแรกในชีวิตเลยละค่ะ
สิ่งแรกที่เขาเจอคือเขาแบบเขาขอบคุณเรามากที่แบบ เราไปร่วมกับพี่เขาอะผมแบบโอ้ยพี่ให้ทำอะไรผมก็ยอมเพื่อพี่อย่างเงี้ยคือรักเขามากครับเพราะว่า เขาเป็นคนที่เห็นแก่ผู้อื่นมากกว่าตัวเองวันนั้นน่ะไหวครับบอกทุกคนว่าสบายวันต่อมาแบบเข่าบวม <laughs> แต่ก็นั่นแหละครับเป็นเราไม่รู้สึก เขาเรียกอะไรเรารู้สึกดีมากที่เราตัดสินใจทำอย่างนี้ไปอย่างเงี้ยฮะ
งานนี้หนุ่มนายเผยว่าแอบติดใจ และคิดว่าจะไปวิ่งในโครงการ 9 คนละ 9 ด้วยทุกจังหวัดถ้ามีคิวว่างค่ะ
อืมสู้มากเลยอ่ะเออไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะการวิ่งมาราธอนเนี่ยยิ่งพักผ่อนน้อยยิ่งแบบ
แข็งแรงมาก นะ ใช่ ครับ
ใจสู้มากๆเลยนะคะขอชื่นชมจริงๆอ่ะตอนนี้เรามีกิจกรรมดีๆมาบอกกันด้วยนะคะไม่ใช่กิจกรรมธรรมดาเพราะว่างานนี้เนี่ยเขามีทั้งแฟชั่นโชว์แล้วก็มีสินค้าต่างๆให้เลือกช็อปนะคะบอกเลยว่าไม่อยากให้พลาดจริงๆ
ครับ อืม ครับ
ไนน์เอ็นเตอร์เทนชวนคุณร่วมงานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ 23 เพลินตากับ Don't Stop Me Fashion Show ถ่ายทอดให้ชมกันทันใจในไลฟ์ Facebook บนแฟนเพจ Nine Entertain พร้อมพูดคุยกับเพชรธกฤษและพบกับโปรโมชั่นพิเศษสุดจากวาโกในงานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ 23 27-30 มิถุนายนนี้ที่ไบเทคบางนา ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook วาโก้ไทยแลนด์
เฮฮาหน้ากองฮะเดี๋ยวจะพาไปซอกแซกเบื้องหลังงานไนน์เอ็นเตอร์เทนอวอร์ด 2019 นะ
ค่ะ
จะบอกเลยว่าก่อนจะออกมาเป็นโชว์ที่เราเห็นกันแบบอย่างนี้นะฮะศิลปินดาราเนี่ยเขาซุ่มซ้อมกันหนักมากเลยนะ
รางวัล นาย Entertain Award 2019 ได้แก่ คุณผู้ชมครับ เราเพิ่งผ่านพ้นกันไปหมาดๆเลยนะ กับความยิ่งใหญ่อลังการของเวที Nine Entertain Award 2019 นะครับ แน่นอนว่าความยิ่งใหญ่ไม่พอความชื่นมื่นในรางวัลไม่พอครับ เพราะว่าหนึ่งอย่างที่เป็นที่จดจำและหลายคนชอบมากก็คือโชว์ของ Nine Entertain ของเรานะครับ นี่เป็นข้างๆเวทีนะคุณผู้ชมนะ ผมจะพาไปดูว่ามีซ้อมเดี๋ยว เพลงมันคุ้นๆหูยังไงไม่รู้ ไม่รู้ใครซ้อมอยู่หรือเปล่านะ คนเดียวรู้ไหมเฮ้ยสวัสดีครับเฟรมเราเคยเจอกันมานานมาก
เราเจอกันมานานมาก
9นู่นเลยนะ
8ค่ะ8
8เสียงเพลงที่คุณซ้อมเมื่อกี้นั่นคือหนึ่งในโชว์ของเรานี่
ใช่ค่ะเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว
เป็นคุณร้องเหรอฮะ
เป็นเฟรมกับพี่โอ๊ตปราโมทค่ะ
พอภาพลักษณ์ของผมที่ผมจำคุณได้ตอนนี้ มันคือภาพของเป็นแรปเปอร์แล้วนะ
เฟรมเพิ่มแรปลงไปด้วยค่ะ
ไอ้ยะ
ก็คือมีแรปที่เป็นท่อนของเขาแล้วก็แต่งเพิ่มด้วยเพื่องานนี้โดยเฉพาะค่ะ
เมื่อกี้ที่เจอหนองเศร้านี่กี่บ้าว
กี่บ้าวนี่
สวัสดีครับ
ร้อยนี่สวัสดีครับ
เฟรมนี้บอกว่ามา featuring กับพี่โอ๊ตนี่บอกว่าไว้ใจมากเพราะว่าพี่ได้ภาษาใต้อยู่แล้ว
คือผมไม่ใช่คนใต้แต่ว่าผมว่าชอบมีเพื่อนเป็นคนใต้เยอะแล้วผมเป็นคนชอบไปทัวร์คอนเสิร์ตภาคใต้
แล้วก็เลยให้พี่มาร้องเพลงนี้ซึ่งมันเป็นภาษาใต้เมื่อกี้ได้ลองไปแล้วเป็นไงบ้างฮะ
เอาจริงๆนะ พี่น้องชาวใต้ทุกคนนะครับก็อย่าว่าอย่าถือสากันนะครับมันอาจจะมีเพี้ยนบ้างมันเราไม่ใช่คนพื้นแบบไม่ใช่คนท้องที่อ่ะเราก็จะแบบมันบางทีโน้ตบางตัวเรา มันมีความภาษากลางเราก็จะแบบบิดให้มันดูกลางหน่อยเพราะว่าเรากลัวว่ามันจะเพี้ยน
มานาน2 เดือนต่อกัน
ใช่ฮะ2 เดือนเหรอฮะ2 เดือนก็ได้ครับ
เยอะเหมือนกันนะ ถึงขั้นต้องบุกมาห้องแต่งตัวครับเพราะเมื่อกี้ ได้ยินเสียงบนเวทีเป็นการซ้อมเพลงแห่งปีจาก3ท่านนี้สไตล์ของ What the Duck นี่มันต้องมีเอกลักษณ์มากๆเลยอ่ะมันมีการ arrange ยังไงบ้างครับพี่
เหรอมีเหรอ
เฮ้ยมีโอ้โหโปรดิวเซอร์แต่ละคนแหม
ก็จริงๆวงที่เราเล่นเป็นวงพี่ทอย ซึ่ง sound ดนตรีก็จะสมัยใหม่ ฟังแล้วแบบว่าเหมือนอายุ 16 17 4 คนนะก็ร้องเพลงของตัวเอง ไปพร้อมๆกันเลยนี่คือความพิเศษนะ
เป็นตัวยังไงไหม
ก็ซ้อมครับ
ซ้อมใช่
ซ้อมแล้วก็ใช้ความจำ
ตาคุณมองใครอ่ะ
ผมกำลังคิดอยู่นะ
คำตอบอยู่พี่โต
กำลังคิดนี่
ก็เป็นสไตล์ร็อกออเคสตราก็คือคลาสสิกร็อก ทำให้ เรียกว่า ฟังง่ายแต่ก็ปฏิบัติการต้องรุนแรงเหมือนเดิม แต่ในความรุนแรงนั้นก็ต้อง ไร้ร่องรอย <laughs> ปรับ sound ให้เป็นที่ต้องการของผม ผมก็ค่อนข้างหูหนักเพราะว่าเจอวงร็อกมาทั้งชีวิต ก็ชอบอะไรหนักๆให้รู้สึกให้ตัวเองเรารู้สึกเพราะฉะนั้นก็ทำงานร่วมกับทีมงานได้อย่าง เรียกว่าทีมงานมีคุณภาพ
ล้านถ้อยคำยังน้อยไป หากจะใช้แทนคุณความดีจากในทุกนาทีที่เธอได้สร้างเอาไว้
ครับพี่อะไรนะ เดี๋ยวก่อนไม่ได้จริงไม่ได้จริงเดี๋ยวพี่ รอโอ้ยนี่ก็หยุดก่อน ยังไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าผมพามาดูเบื้องหลังแล้วหลังเวทีหลังโชว์ไม่พอนะหลังจากนี้จะพาไปดูบรรยากาศการเดินพรมม่วงด้วยฉะนั้นแล้วต้องเต็มกว่านี้พรุ่งนี้เจอกันที่พรมม่วงมาแต่งต่อเลย
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Highlander รุ่นพิเศษ Stealth
เพราะนอกจากเบื้องหน้าแล้วนะคะ นี่ก็คือเบื้องหลังที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนพระโตก็นำมาฝากคุณผู้ชมกันขอบคุณพระโตด้วยนะคะ
ครับ ครับ
เอาล่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ
ครับผม
เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยแฟชั่นเสื้อผ้าของคุณผู้ชาย จากแบรนด์ดัง Dior นะคะ ส่งตรงมาจากปารีสเลยทีเดียวแล้วเดี๋ยวกลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงอีกครั้งหนึ่งเจอกันกับใบเตยนะคะ
ครับ
ใน Nine Entertain Night Live เวลาประมาณ 6:50 วันนี้ขอขอบคุณชุดพิธีกรของเราสองคนจาก
จ้า H&M ครับผม
ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ